ครับวันนี้เราจะมาทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว REALME X50 5G กันนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout Battle ตอนนี้เรามาอยู่การทดสอบการถ่ายวิดีโอของตัว REALME X50 5G นะครับผม ก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นราคาหมื่นต้นๆของทาง REALME รุ่นล่าสุดนะครับที่เปิดตัวออกมาที่รองรับ 5G ในส่วนของกล้องนั้นก็มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวนะครับผมพร้อมกับเลนส์มุมกว้างเลนส์จับระยะนะครับผมก็ถือว่ามีเลนส์ macro มาให้ด้วย แน่นอนว่าในตัวกล้องนั้นไม่มีการสั่น OIS อะไรมาให้แต่มี EIS แล้วก็การสั่นพิเศษเข้ามา ส่วนการถ่ายตอนนี้คือการถ่ายวิดีโอแบบ 4K 30 fps เดินถือมือเดียว ในการถ่าย 4K 30 fps นั้นจะไม่รองรับการใช้งานเลนส์มุมกว้างนะครับ รวมถึงไม่มีการถ่าย 60 fps ในตัว 4K ด้วย ก็ถือว่าเป็นปกติในมือถือเรทราคาประมาณนี้นะครับผม ก็จะรองรับการถ่ายโดยประมาณนี้ไม่มีตัว 4K 60 เฟรม หรือว่าไม่มีพวก OIS ใส่เข้ามา ในเรื่องของงานถ่ายวิดีโอตอนนี้ก็ถือว่าสีสันค่อนข้างตรงนะครับ แต่จะมีความสดกว่าความจริงอยู่เล็กน้อย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่หน้าจอมือถือหรือว่าเป็นที่ระบบกล้องนะครับ ต้องลองดูกันเองอีกทีนึง ส่วนเรื่องของการอัดเสียงนั้นก็ถือว่าใช้ได้ครับ เสียงโอเคเลย มีไมค์ตัดเสียงมาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของ 4K 30 fps ซูมสูงสุดได้ 10 เท่านะครับผมนี่ ครับวันนี้เรามาอยู่ที่การทดสอบแบบ 4K 30 fps ในเวลากลางคืนนะครับ เราจะเห็นว่าในเวลากลางคืนนั้นถือว่าเก็บแสงค่อนข้างสว่างมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของคุณภาพสีนั้นโอเคค่อนข้างตรงกับความเป็นจริง แต่การที่ภาพนั้นสว่างแบบนี้ก็ต้องแลกมาด้วยกับ noise ที่ค่อนข้างเยอะ เมื่อเราส่องไปที่ท้องฟ้าครับจะเห็นว่ามันมีเม็ด noise ค่อนข้างเยอะพอสมควรเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อ process เสร็จแล้วนั้นอาจจะดีขึ้นหรือว่าเหมือนเดิมกันก็ต้องรอดูกันนะครับในคลิปวิดีโอรีวิว เพราะว่าในจอภาพที่แอดมินเห็นหน้าจอมือถือตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เป็น process 100% เท่าไหร่นะครับผม รวมถึงเรื่องของการสั่นด้วย คือตอนนี้เท่าที่ดูนะคือมีการสั่นไหวพอสมควรเลยนะครับ เดินถือมือเดียวอะไรแบบนี้ก็แน่นอนว่าในการถ่าย 4K 30 fps นั้นมันไม่ได้มีระบบการสั่นอะไรเข้ามาช่วยนะครับ ทำให้มันคือการสั่นไหวจริงๆขณะที่เราถือมือถือเลยนั่นเอง เดี๋ยวลองอยู่นิ่งๆแล้วก็ซูมดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นปกติครับของพวก 4K นั้นเรื่องของ การถ่ายกลางคืนนั้นอาจจะไม่ได้เทพมากเท่าไหร่แต่ก็สว่างใช้ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ และมาต่อนะครับผมในการถ่ายวิดีโอ Full HD นะครับ 60 เฟรม แน่นอนว่าในการถ่าย 60 เฟรมนั้นก็จะทำให้เรื่องของความ smooth ลื่นไหลเวลารถวิ่งผ่านนั้นดีขึ้น แต่ก็น่าเสียดายว่าไม่รองรับเลนส์มุมกว้างนะครับผม รวมถึงการกันสั่นนั้นอาจจะไม่ได้เทพมากเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าใช้ 60 เฟรม นี่จะเห็นได้ชัดเลยว่า มันมีความ smooth เวลาเรา pan กล้องค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการใช้งาน 60 เฟรมเลยนะฮะ ส่วนเรื่องของคุณภาพนั้นก็ถือว่าโอเคครับ พอใช้ได้นะฮะ แม้ว่าการกันสั่นก็ถือว่าโอเคครับ แต่เวลาก้าวเดินพวกนี้นั้นการทำงานของ EIS นั้นอาจจะทำให้ไม่ได้ smooth เท่าไหร่ แต่เวลาเราเลื่อนกล้องขึ้นลงหรือว่า pan ซ้ายขวานั้นถือว่าค่อนข้าง smooth มากๆ เมื่อเทียบกับตัว 30 เฟรมนะครับผม ส่วนเรื่องของการโฟกัสนั้นก็ถือว่าโอเคครับ ไวพอสมควรเลยนะฮะ แต่เวลาอยู่ระยะใกล้ๆมากๆนั้นอาจจะช้าอยู่นิดหน่อยนะครับผมนี่ แต่ถ้าการถ่ายทั่วไปนั้นที่ไม่ได้เน้นอะไรมากนั้นก็ถือว่าจับระยะจับอะไรค่อนข้างโอเคเลย 60 fps ในความละเอียด Full HD นั้นก็ต้องบอกว่ามันอาจจะใช้งานได้ในเวลากลางวันค่อนข้างดี ในเรื่องของความลื่นไหลนะครับ แต่เวลากลางคืนนั้นก็เจอทุกยี่ห้อคือ ภาพมันจะ drop ลงไปจากตัว 30 fps แบบชัดเจน แต่ในรุ่นนี้ถือว่ามันมีความสว่างค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นที่แอดมินเคยทดสอบมาในระดับ 60 เฟรม per sec เพราะว่าในรุ่นอื่นนั้นถ้าเจอในช่วงหัวมุมตรงนี้นะครับ ภาพมันจะค่อนข้างมืดไปเลย แต่ในรุ่นนี้ยังถือว่าโอเคยังพอเห็นต้นไม้เห็นประตูอะไรอยู่นะครับผมไม่ได้มืดไปซะทีเดียว รวมถึงเรื่องของการสั่นนั้นก็มีความ ลื่นไหลอยู่นะครับผมไม่ได้แบบสั่นไหวเยอะอะไรเท่าไหร่ มี EIS เข้ามาช่วยอยู่บ้างจะดีกว่าตอนถ่าย 4K พอสมควรนะครับ ก็ถือว่า 60 เฟรมในเวลากลางคืนอันนี้ก็ถือว่าพอรับได้นะครับของความสว่างโอเคเลย แล้วก็การสั่นก็พอใช้ได้เลยนะครับ มาต่อที่การถ่ายแบบ Full HD 30 fps ในการถ่ายนี้ก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่ใช้งานง่ายที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องของการกันสั่นหรือว่าไฟล์ ไม่ได้หนักเกินไปด้วย รวมถึงรองรับการถ่ายเลนส์มุมกว้างได้นะครับ แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราใช้งานถ่ายมุมปกติจะไม่สามารถสลับไปใช้เลนส์มุมกว้างได้ขณะถ่าย ต้องกดหยุดและกดอัดใหม่นะครับ ส่วนเรื่องของการกันสั่นนั้นเดินถือมือเดียวโอเคครับ พอดูได้ไม่ได้แย่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้นิ่งมากเท่าไหร่ แต่ทาง Realme ก็แก้ไขโดยการใส่การสั่นพิเศษเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันเยอะมากน้อยเพียงใด ส่วนการปรับสภาพแสงนั้นก็ถือว่าไวพอสมควรนะครับ แต่ สีเท่าที่ดูมันอาจจะดูสดกว่าความเป็นจริงพอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องแล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูเลนส์มุมกว้างกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับเมื่อเราใช้งานเลนส์มุมกว้างของตัว REALME X50 5G ในการถ่ายแบบ Full HD 30 fps ภาพที่ได้ก็จะกว้างขึ้นครับ แต่เรื่องของคุณภาพ การโฟกัส การกันสั่นต่างๆนั้นก็จะ drop ลงไป เพราะว่าเลนส์มุมกว้างนั้น อาจจะไม่ได้ดีเท่าเลนส์หลักอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติ แต่ตัวซอฟต์แวร์การกันสั่นถือว่าชดเชยได้โอเคครับผมอาจจะไม่ได้smooth ไม่ได้นิ่งเท่าตัวเลนส์ปกติแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ส่วนการปรับสภาพแสงย้อนแสงต่างๆ นั้นก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้วูบวาบมากเกินไปนัก ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังโอเคเมื่อเทียบกับ rate ราคาประมาณนี้นะครับ การถ่ายแบบ Full HD 30 fps นั้นก็ต้องบอกว่าโอเคครับในเรื่องของความสว่างนั้นไว้ใจได้เลยรวมถึงการกันสั่นด้วย แต่แน่นอนว่าการกันสั่น EIS นั้นทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นระบบซอฟต์แวร์นะครับทำให้เวลาเราก้าวเดินพวกนี้ครับตามจังหวะก้าวเดินภาพมันจะมีความสั่นไหว ชดเชยแรงก้าวเดินที่มันสั่นขึ้นมาทำให้มีพวกหลอดไฟหรือว่าแสงสว่างนั้นมันดูไม่เนียนนะครับผมเวลาเดินถ่ายแบบนี้ ก็ต้องเข้าใจระบบการทำงานของ EIS ก็จะช่วยให้การถ่ายนั้นดีขึ้นด้วย ส่วนในเครื่องของคุณภาพ Full HD 30 fps นั้นก็ถือว่ามีความสว่างพอสมควรครับ คุณภาพสีอะไรค่อนข้างตรง แล้วก็แสงไม่ได้โอเวอร์มากเกินไป แต่ noise ก็ยังมีค่อนข้างเยอะเมื่อเราถ่ายไปยังท้องฟ้าต่างๆ หรือว่าที่มืดมากๆนะครับ นี่ ส่วนการโฟกัสมันมีมืดวาบนิดหน่อยนะครับในเวลากลางคืนก็เป็นเรื่องปกติในหลายๆรุ่นใน rate ราคานี้ที่เจอกัน เดี๋ยวเราจะมาดูมุมกว้างกันนะครับ แต่มันน่าเสียดายก็คือมันต้องกดหยุดและกดอัดใหม่นั่นเอง มุมกว้างนะครับในการถ่าย Full HD 30 fps ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าคุณภาพกลางคืนไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะฮะ ทุกยี่ห้อในการใช้ในมุมกว้างยังคงไม่แนะนำให้ถ่ายกลางคืน แต่ไม่แน่ว่าในอีกปี 2 ปีนั้นในเรื่องของเลนส์มุมกว้างก็พัฒนาได้ดีเทียบเท่าเลนส์หลักได้แล้ว แต่ในตอนนี้มันยังทำได้ไม่ดีครับ ทั้งเรื่องของการโฟกัสความคมชัด รวมถึง noise ที่ค่อนข้างเยอะเนื่องจากรูรับแสงที่มันแคบที่สุดนั่นเองนี่ก็แนะนำว่าถ้าใช้เลนส์มุมกว้างการถ่ายวิดีโอนั้นให้ถ่ายเวลากลางวันจะดีที่สุด กลางคืนใช้เมื่อมันจำเป็นจริงๆนะครับผมแต่เรื่องของคุณภาพใช้งานจริงนั้นก็ต้องบอกว่ายังพึ่งไม่ได้เท่าไหร่ ในการสั่น Ultra Steady ครับมีแบบ Max กับแบบธรรมดา อันนี้คือเป็นแบบธรรมดาก่อนนะครับ ก็คือทดสอบโดยการวิ่งดูนะครับว่าการกันสั่นของเจ้า REALME X50 5G นั้นมันจะเป็นยังไงนะครับคือแอดมินวิ่งเดินถือไอ้วิ่งนะครับ แล้วก็มือเดียวอยู่นะครับผมนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมในการกันสั่น Ultra Steady ที่ใส่เข้ามาให้ทาง REALME X50 5G ส่วนการใช้งานแบบ Max นั้นมันจะเป็นการเปิดโหมดเลนส์มุมกว้างนะครับผมแล้วก็การสั่นเทพขึ้นเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันแตกต่างกันกับทางการสั่น Ultra Steady ปกติยังไงบ้างนะฮะ แต่แน่นอนว่าการใช้งานเปิดการสั่นแบบนี้ทำให้คุณภาพนั้น drop ลงไปอีกนิดนึงนะครับผม ถ้าใครเน้นเรื่องของคุณภาพก็อาจจะไม่แนะนำให้ใช้โหมดนี้เท่าไหร่ การเปิดโหมด Ultra Steady มีทั้งแบบปกติและก็แบบ Max นะครับ แบบปกติก็ถือว่าเรื่องของคุณภาพดูจากราวเหล็กต่างๆบนอาคารถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็แสงสว่างความคมชัดอะไรพวกนี้ถือว่าทำงานค่อนข้างโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งกันดูนะครับนี่ ก็แน่นอนว่าในการถ่ายกลางคืนโหมด Ultra Steady ก็คงอาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่ เพราะว่าในการใช้งานระบบ EIS นั้นทำให้ภาพมันชดเชยการก้าวเดินจังหวะก้าวเดินนะครับ ทำให้เรื่องของ คุณภาพในเวลากลางคืนนั้นอาจจะเห็นได้ชัดว่ามันยังคงสั่นไหวกว่าตอนกลางวันพอสมควร แต่นี่คือวิ่งแรงมากๆนะครับผม แต่ก็ยังโอเคอยู่ ใช้งานแก้ขัดได้ดีพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโหมด Pro มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไอโหมด Max นะครับขออภัย เมื่อเราใช้โหมด Max นะครับจะเห็นว่ามุมมองภาพนั้นกว้างขึ้น เพราะว่ามันเป็นการใช้งานเลนส์มุมกว้างแล้วก็มา crop ภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้เรื่องของ การมุมมองนั้นอาจจะกว้างขึ้นกว่าแบบ Ultra Steady ปกติ แต่เรื่องของคุณภาพการโฟกัสก็จะ drop ลงไปจาก Ultra Steady ปกติด้วยเช่นกัน ก็แนะนำว่าถ้าใช้โหมด Max นะครับผมก็แนะนำให้ถ่ายพวก เวลากลางวันหรือว่าถ่ายพวกสถาปัตยกรรมที่มันมุมมองเก็บได้ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ โหมด Max นั้นก็คือการใช้งานเลนส์มุมกว้างแล้วก็มา crop ทำให้ภาพนิ่ง ซึ่งการใช้งานโหมด Ultra Steady Max ไม่แนะนำให้ถ่ายกลางคืนนะครับเช่นเดียวกับการถ่ายเลนส์มุมกว้าง เพราะว่ามันเป็นการ crop จากเลนส์มุมกว้างทำให้คุณภาพ การโฟกัส การเก็บแสง การโฟกัสต่างๆ นั้นค่อนข้างแย่มากๆ ไม่แนะนำให้ถ่ายเวลากลางคืนเท่าไหร่นะครับผม ก็แนะนำว่าให้ใช้โหมดนี้ Ultra Steady Max แนะนำให้ใช้ถ่ายกลางวันที่เราต้องแสงแดดจัดๆ แล้วก็เก็บพวกอาคารกว้างๆ แต่ถ้ากลางคืนนั้นต้องใช้การสั่นพิเศษจริงๆ ก็แนะนำให้ใช้เป็นโหมด Ultra Steady หรือว่าการสั่นพิเศษปกติแทนไปนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้แบบ Max เท่าไหร่ ครับในส่วนกล้องหน้าตัว REALME X50 5G ตัวนี้ก็รองรับการถ่ายวิดีโอที่ Full HD เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่รองรับการถ่าย 4K เลย ในส่วนของกล้องหน้านั้นถือว่าระยะมุมกว้างกลางๆครับ ไม่ได้กว้างหรือว่าไม่ได้แคบเกินไป อันนี้คือระยะที่ยืดแขนสุดนะครับ ผมจะเห็นว่าเก็บช่วงไหล่แล้วก็พื้นหลังได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ในส่วนของการสั่นนั้นตัวนี้ไม่มีการสั่นพิเศษเข้ามาช่วยในส่วนของกล้องหน้านะครับ จะมีแค่ในด้านหลังเท่านั้น ส่วนเรื่องของการอัดเสียงนั้นก็ดูดเสียงได้ดี แต่ก็ยังมีเสียงรบกวนเข้ามาอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้ตัดเสียงได้ดีเท่าไหร่นะ แต่การจัดการแสงสีหน้าคนนั้นไม่ได้มืดแม้จะย้อนแสงก็ตาม ส่วนของฟีเจอร์ก็มีทั้งลายหลังเข้ามารวมถึง Beauty Mode ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ นี่ก็เป็นการถ่ายแบบปกติในระดับ Full HD 30 fps นะครับ ครับในส่วนการละลายหลังหรือว่า Portrait Mode ในการถ่ายวิดีโอนั้นก็รองรับนะครับนี่ จะเห็นว่าฉากข้างหลังนั้นมันเบลอได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถือว่าจับระยะอะไรได้ดีระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามีกล้อง2ตัวที่คอยช่วยจับระยะเข้ามาด้วย แต่ก็น่าเสียดายว่าในรุ่นนี้ไม่ได้ใส่กล้องมุมกว้างเข้ามานะครับเป็นกล้องจับระยะเข้ามาแทน ก็เลยทำให้การถ่ายนะอาจจะไม่ได้มีมุมภาพที่กว้างมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ได้ในเรื่องของการเบลอหลังการจับระยะเวลาถ่ายวิดีโอพวกนี้ได้เข้ามาที่ดีขึ้นนั่นเองครับนี่ ก็สามารถปรับได้เขาจะเบลอมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ถือว่าจับ ใบหน้าคนแล้วก็ช่วงลำตัวได้ค่อนข้างดีนะครับผมจับระยะอะไรค่อนข้างสวยพอสมควรเลยแล้วก็ ใช้ความละเอียดที่ Full HD ด้วยนะครับในการถ่ายแบบนี้ กล้องหน้าในรุ่นนี้ก็ยังคงรองรับแค่ Full HD 30 fps นะครับ ในเรื่องของโทนสีนั้นในตอนนี้ถือว่ามันยังมีติด ส้มแดงอยู่พอสมควรยังไม่ได้แม่นเป๊ะเท่าไหร่แต่เรื่องของความสว่างถือว่าโอเคเลยนะครับผมในรุ่นนี้ นะครับก็ถือว่าเดินถ่ายกลางคืนนั้นก็ใช้งานได้นะครับผม แต่เรื่องของการสั่นนั้นก็อาจจะมีเดินตามจังหวะก้าวเดินอยู่บ้างนะครับ มีการชดเชยบ้างไม่ได้สั่นไหวเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็เหมือนมีระบบการสั่นเข้ามาช่วยอยู่บ้าง นี่แต่มุมกว้างก็ถือว่าอันนี้คือสุดแขนนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะครับในเรื่องของระยะการเก็บภาพก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้แคบแล้วก็ไม่ได้กว้างเกินไป ส่วนเรื่องของสี ย้อนแสงอะไรต่างๆนั้นก็โอเคครับโทนสีข้างหลังก็ไม่ได้สว่างจ้ามากเกินไปยังคงเห็นรายละเอียด หลอดไฟต่างๆอยู่แล้วก็ยังคงเห็นใบหน้าของเราอยู่ด้วย ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของกล้องหน้า Full HD 30 fps ส่วนการละลายหลังนั้นรองรับการถ่ายแบบ Full HD 30 fps ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมเรื่องของคุณภาพการเบลอข้างหลังนั้นก็ถือว่าโอเคครับจับระยะใบหน้าตัวคนได้ค่อนข้างดี คุณภาพก็เป็น Full HD 30 fps ปกตินะครับไม่ได้โดน drop หรือว่าไม่ได้โดนปรับเป็น 720p นี่ก็ถือว่าการเบลอข้างหลังกล้องหน้ามีกล้องจับระยะเข้ามาเสริมก็ช่วยในจุดนี้ได้มากๆแต่ถ้าเจอแสงมืดๆเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้พวกโหมดฟีเจอร์เสริมอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้ามีแสงเพียงพอนั้นก็ต้องบอกตรงๆว่าข้างหลังเบลอได้ดีจริงๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาด้วยกับตัว REALME X50 5G ตัวนี้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วครับในการทดสอบวิดีโอยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง Techhangout Battle กันไว้ด้วยจะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้Admin Nineก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ